พลังครั้งแรกคือป ห้า แล้ว <laughs> ครั้งแรกเป็นผู้หญิงผู้หญิง
อ๋อกูจำได้กู
อ๋อ
ไงเออเออ
จำได้
มันจะมีอีป้าคนหนึ่งชอบมองแบบว่า
ชอบ inner นี่
อะไรอะป้าเป็นไรก่อนถ้าแบบเราก้าวผ่านจุดที่เราอ่อนแอไปแล้วอะ
อืม
เราจะแข็งแกร่งแบบทวีคูณเลยเว้ย
การที่จะเข้าใจคนอื่นอะเป็นเรื่องยากใช่ป่ะแต่การที่จะเข้าใจตัวเองอะแม่งยากกว่า ก็ประเด็นที่ทำให้เรามาคุยกันเรื่อง อี พี นี้ก็คือยังมีอยู่นะคะ LGBTQ ที่ต้องการความเท่าเทียมอะค่ะ
ใช่
มาม่าก็คือ handmade นะเว้ย
มาม่า handmade
แล้วก็
ก็คือชวนคุย อี พี สอง
J
อี พี นะคะเราก็จะมาคุยกันว่าเมื่อโลกเนี้ยไม่ได้มีแค่ชายหญิง แต่ว่าเรามี
L
G
บี
T
Q
ฮะ
plus <laughs> LGBTQ plus เอาแบบวิชาการ
อ่ะวิชาการก่อน
LGBTQ plus เนี่ยเป็นศัพท์ทาง
อ่ะ
technical term ที่
อืม
อ่า
เอาไว้ใช้เรียกกลุ่มเพศทางเลือกที่มันไม่ได้มีแค่ชายกับหญิงอ่าแต่ว่าทีเนี้ยมันมีเครื่องหมายบวกเพื่อเข้ามาเพิ่มความหลากหลายเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีแค่
อือฮึ อ่า อ๋อ
แอล จี บีทีคิวแต่ว่ามันยังมีอีกมากมายเลย
บีทีคิว อืม
ที่ไม่สามารถระบุได้เลยถูกไหม
ใช่ซึ่งบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดความการเป็นคนคนนั้นหรือเป็นเพศอะไรด้วยซ้ำใช่
ใช่แต่ว่ามันเป็นศัพท์เวลาจะใช้ในงานวิชาการหรือว่าอะไรแบบนี้มากกว่า
อ่านั่นก็คือความหมายของ LGBTQ+ นั่นเอง แล้วพวกมึงอ่ะรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าตัวเองแบบมีความ
นุ่นก่อนเลยให้นุ่นก่อน
อ่ะมึงก่อน
ตอนมต้นเราชอบเพื่อนคนหนึ่ง
โอ้ยนะเนี่ย
แล้วเพื่อนคนนั้นอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ไม่อยู่
อ๋อ
เขาคนนั้นนะตอนแรกจะมาถ่ายคลิปนี้ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้มา
ใครวะ
เหี้ยใครวะ
เฮีย
เดี๋ยวผู้หญิงผู้ชาย
แกงเหรอ แกง
เออ
อีแกง
เปิดรู้ปะ
อันนี้พีคจริงพีคจริงอย่าเพิ่งบอกไอ้แกงนะให้มันรู้ตอนคลิปออก
เขาคนนั้นนะตอนแรกจะมาถ่ายคลิปนี้ด้วยแต่ว่าเขาไม่ได้มา
แกง
เออ
อีแกง
กูอะลืมเรื่องนี้ไปแล้วเหมือนมันเคยแบบเกริ่นๆให้กูฟังแบบเนี่ยกูเคยชอบมึงนะอะไรประมาณเนี้ย
อันนี้ก็คือรู้ว่าตัวเองมีแนวโน้มตอนแอบชอบเพื่อนเออแล้วมึงอ่ะ
ชอบ เพื่อน อืม
พลังครั้งแรกคือป ห้า แล้ว <laughs> ครั้งแรกเป็นผู้หญิง
อ๋อกูจำได้กู
ผู้หญิงไงเออ
อ๋อ
จำได้เออ
เออคือตอนเด็กๆก็เล่นบาร์บี้กับพี่อะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วตอนประถมก็จะเล่นกับเพื่อนผู้หญิงแต่ว่าตอนนั้นคิดว่าตัวเองอ่ะยังไม่เป็น
อ๋อ
LGBTQ เพราะตอนนั้นยังไม่เปิดขนาดนี้ถูกไหม
เออยัง
เออเออเออ
อ่ะ
งงๆอยู่
จนผ่านมาเรื่อยๆเกือบจะขึ้นมาปลายช่วงที่มีความรัก
ไม่มสามมสี่เลยเหรอ
ใช่
คุย
ก็รู้สึกว่าตัวเองเริ่มไปตั้งแต่ตอนนั้น
อ่ะ
อ๋อ
กูจะชอบรุ่นพี่อยู่คนนึงซึ่งเขาเป็นผู้หญิงตอนแรกกูคิดว่าเขาชอบเขาเหมือน feel แบบดาราเนี่ยแหละก็แอบปลื้มเขาอยู่ในใจอะแบบเวลาเขาเดินผ่านก็มองมองคือตอนนั้นอะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นความชอบแบบนั้นแต่พอมองย้อนกลับไปเออไอ้เหี้ยกูชอบพี่เขาจริงๆอะแบบเมื่อกี้ที่เล่ามากันทั้งหมดอะมึงทำให้แบบรู้สึกแปลกแยกไหมตอนเด็กๆหรือแบบไม่เข้ากับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย
อืม สำหรับกูแล้วอ่ะไม่มี เพื่อนคือสามารถหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกันได้หมดเหมือนโปเกมอน
เพื่อนเข้าใจ แล้วมึงเป็นคนที่ entertain ก็เลยชอบเล่นกับมึงเออ
ใช่ ใช่อะไรอย่างนั้นนะแล้วเพื่อนก็ยังนั่งขำอยู่หลังกล้องหมดเลยไม่รู้เป็นที่อะไรเหมือนกัน
เออ เออ เออ
ไอ้กูมันเลย
ขาดไปทีกู
กู มันนั่งเลยอยู่นั่นเนี่ย
แล้วมึงอ่ะ
อุ้ยอ่ะของเราอ่ะเราเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่แบบว่าไม่ยอมพูดออกมาว่าเออเนี่ยเราเป็นนะเป็นผู้ชายนะ
อืม
ฟังกูเป็นผู้ชายแต่แบบถ้าเราออกตั้งแต่มต้นแล้วอ่ะแล้วแบบด้วยความเพื่อนผู้ชายอ่ะมันก็แบบ
มันก็แบบว่ามาแกล้งมาแซวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันทำให้มึงอึดอัดอะไรอย่างงี้อ่า
อืม ใช่ มาก
พอเป็นอย่างนั้นพอแบบเริ่มรู้ว่าตัวเองไม่ได้เป็นเพศ straight เหมือนตามที่แบบสังคมไทยแบบสมัยก่อนเขาหล่อหลอมมา
อืม
เคยโดนแบบคนคนข้างนอกเดินไปแล้วแบบมองอืมอย่างงี้มีบ้างไหม
มีคือตอนนั้นอะเหมือนเดินไปกับเพื่อนใช่ป่ะแล้วแบบว่าด้วยความที่แบบท่าทางเราไม่ได้แบบชายฉกรรจ์อะ
อืม เออ
แล้วแบบมันจะมีอีป้าคนหนึ่งชอบมองแบบว่า
ชอบ inner นี่
คือแบบ อะไรอะป้าเป็นอะไรก่อนด้วยความที่ตอนนั้นยังอยู่แบบมต้นก็เลยแบบยังไม่ได้กล้าฟาดไป
อืม แสดงว่าตั้งแต่มต้นจนตอนนี้แบบมหาลัยแล้วมันก็คือแบบฝังเข้าไปในใจลึกๆเหมือนกัน
ใช่แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเจอก็ด่านะ
อุ้ย
ตอนเด็กๆอ่ะมันก็มีเออตอนแรกคบผู้หญิงใช่ไหมแล้วมีคำพูดหนึ่งอะแรงมาก
พูดว่าอะไร
พูดว่าไอ้เหินอ่ะมันคบผู้หญิงอ่ะเพื่อบังหน้าว่าตัวเองเป็นกระเท
อืม โอ้ย
ยเออพูดอย่างนี้เลยเว้ยประถม
แรงมาก
แรงมาก
ประถมพูดคำนี้แล้วเหรอ
ใช่คือร้องแหละแต่ว่า
เออ
ก็เฉยๆเพราะเป็นเด็กแหละอะไรตอนนั้น
อืมก็สำหรับน้องๆคนไหนที่กำลังแบบ
อืม
โดนบูลลี่
พูดไหม
มันบูลลี่อันนี้ข้อกรณีของเรานะถ้าแบบเราก้าวผ่านจุดที่เราอ่อนแอไปแล้วอะ
อ่า
อืม
เราจะแข็งแกร่งแบบทวีคูณเลยเว้ย
อืม
ซึ่งนี่ว่าบางทีถ้าเขาทำอะไรพฤติกรรมที่แบบมันแรงๆกลับมาเราไม่จำเป็นต้องไปแรงกลับใส่เขา
เอาจริง
อ่าใช่ใช่
เหมือนแบบก็มีคำพูดของพี่ลูกกอล์ฟอยู่ในรายการอะไรสักอย่างหนึ่งเขาเคยเล่าให้ฟังประมาณว่าตอนนั้นเขาเดินข้ามสะพานอะไรสักอย่างแล้วก็แบบมีผู้ชายใครไม่รู้สักคนเนี่ยเดินมาแล้วก็แบบว่าแค่ว่าอีตุ๊ดอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาหันมองว่าถูกต้องค่ะ
อืม
<laughs> ถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะอะไรเงี้ย
จริง จริง
พวกมึงทั้งสองคนคิดยังไงกับคำว่าการที่เราเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยหรือการที่แบบเป็นเพศทางเลือกเพศที่หลากหลาย
อ่ะ
จะต้องเป็นคนเก่งเท่านั้นถึงจะเป็นที่ยอมรับได้สำหรับที่บ้านสำหรับสังคมนู่นนั่น
อืม ไม่
จริงหรือไม่จริง
ไม่จริงไม่จำเป็นถ้าเราจะเป็นอะไรก็เรื่องของเราเราจะเก่งไม่เก่งก็เรื่องของเราแค่เรามีความสุขก็พอแล้ว
เสือก
อืมเออคำนั้นเลยแม่
ใช่เอือก คำถามนี้คำตอบคือดีมาก
<laughs> เออ
คือไม่เหมือนของกูเลย
อ่ะว่ามา
คืออันเนี้ยเป็นคนที่ความกดดันตัวเองอยู่แล้ว
อืม
อืม
ด้วยพื้นฐานครอบครัวของสังคมไทยที่ถูกหล่อหลอมมาว่าเด็กผู้ชายต้องบวชต้องเรียนรอต้องเกณฑ์ทหาร
เออ
เออ
หัวหน้าครอบครัว
เยอะแยะใช่ไหมอ่ะ
แล้วพอเราทำตรงนี้ให้เขาไม่ได้
อืม
เราก็จะต้องมีความกดดันในตัวเองแล้วว่าแบบเชี่ยเราต้องทำอะไรให้ดีสักอย่างหนึ่งอ่ะ
อืม
เพื่อเป็นสิ่งตอบแทนให้กับเขาเนี่ยจะกดดันตัวเองแต่ว่า ตัวเองไม่เก่งไม่ได้เราต้องมีความโดดเด่นอะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม การที่เราตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองอะไรอย่างนี้
อ่าใช่ประมาณนั้น
อ่า เหมือนไอ้ประโยคที่ว่าการที่เราเป็น แอล จี บี ที คิว เนี่ยจะเป็นต้องเก่งเท่านั้นถึงจะเป็นที่ยอมรับสำหรับกูคิดว่ามันทำไมมันต้องเป็น แอล จี บี ที คิว ล่ะมันควรจะเป็นที่ยอมรับโดยที่ไม่ต้องทำอะไรด้วยซ้ำ
เออ
เพราะเราเป็นคน
เออ
จริง
คนหนึ่งในสังคม
เราก็แค่คนคนนึงแล้วไม่จำเป็นต้องแบบ
จะชายในปีมีอ่ะ
อืม
ไม่ได้ฆ่า
ใช่
ใช่
คนนะหน่อย
เออมันก็
เออ
จริง
คือคุณค่าของความเป็นคนมันไม่ได้ตัดสินกันที่เพศด้วยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นทำอะไรก็ได้ให้ยอมรับก็กูเป็นกูไม่รู้ทำ
จริง
จริง
อะไรอีกเออประมาณนั้น โอ๊ยทำไมกูขึ้น
จะชายในบีมีถ้าใครไม่รักก็
เป็นเรื่องของเขา
เออ
อืมเรื่องของเขา
การตั้งเป้าของตัวเองอะมันเป็นเรื่องส่วน ส่วนของบุคคลเออแต่สังคมไม่ควรจะต้องมาตั้งคำถามหรือต้องมาคาดหวังอะไรกับ
ใช่ มาตีกรอบเรา
แอล จี บีที คิว ใช่อ่ะอย่างสมมติว่าเหินมีความคาดหวังกับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยตอนที่แบบ
อืม
บอกพ่อแม่เรื่องนี้หรือว่าแบบวันโลกแตกเนี่ยเป็นยังไง
อันนี้ไม่เคยมี moment วันโลกแตก
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่เพราะว่าเนี่ยคิดว่าพ่อแม่รู้อยู่แล้วแหละเนี่ยลูกคนเนี้ยเป็นแน่
เออ
มันชัดมันชัด
ๆประชัดเกินคือแม่คุยกับเราอ่ะเหมือนเพื่อนสาวคนหนึ่งเลย
แต่พ่อคือด้วยความที่เขาเป็นพ่อเขาก็ต้องมีความคาดหวังอยู่เราไม่ได้บอกแสดงว่าเราอาจจะยังไม่ใช่อะไร
อ่า อ่า อ๋อ
เอ
เงี้ย
ยังไม่
อ
เออ
ยังไม่ฟันธงให้เขารู้เออ
ยังยังยังไม่ฟันธงให้เขารู้
แล้วมึงอะ
รู้สึกเหมือนเอา story อื่นมาก๊อปปี้แล้วก็ paste อะเหมือนกันเลยก็เกือบโลกแตกมีอยู่เหตุการณ์หนึ่ง
<laughs> เหมือนกันเลยเหรอ คือ
วันที่เราอะแต่งหน้าไปมอแล้วพ่อเห็น
แต่งหน้าจัดไหม
จัดมากแบบตาแบบ
เฮ้ยไม่ใช่ everyday look เหรอ
อย่างเงี้ยเออพ่อก็แบบแต่งหน้าหรออะไรอย่างงี้ก็เอ้ยแต่งหน้ากบสิวไปอะไรอย่างเงี้ย
cat eye เออ
ท่านี้ด้วย
แล้วคือแบบหางตามึงเขียวขึ้นมานี่เลยนะ
เดี๋ยว
อ๋อ
เป๊ะ
กูอะไม่เคยมีวันโลกแตก
เออ
เออ
แต่ตอนโรงเรียนอะกูแต่งหญิง
เออเวลาที่คนอื่นเรียกมึงว่ากะเลยนู่นนี่นั่นมึงมีความรู้สึกยังไง
อืมอืม อึดอัดนะว่าแบบมึงจะเรียกกูในนักหนาเหมือนแบบมึงเรียกแบบเดินมาเฮ้ยอีผู้หญิงหวัดดีอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยกูชื่อก็ได้ป่ะชื่อกูก็มี
เหรอ
งงไม่เข้าใจ
อีผู้หญิงว่า
แปด
เออเออ
อ้าวหวัดดีอีผู้ชายอย่างเงี้ยไม่ได้ปะ
เออ อ่ะมึงก็ไม่รู้สึกไม่ชอบ
ไม่ชอบ
ส่วนมากอะจะโดนน้อยจะมีคนเรียกไม่กี่คนที่เรียกว่าแบบเออกระเทยอะไรเงี้ยก็จะมีเนี่ย
อืม พูดลองสิ
ชมพู่
กระเท
กระเทยเหี้ยไอ้สัตว์
ยอย่างเงี้ยแบบกระเท
เอ้ย
ยแบบอย่างเงี้ย
แบบเนี้ยน่า
เสียง soft
เออ
รัก
ก็น่าจะเรียกด้วยความเอ็นดูมากกว่าอะไร
มากเสียง soft อ่า
เออใช่
เงี้ยเออ
อุ้ย
มึงมึงกระเทย ถ้าเกิดให้เรียกข้างนอกอีชมพู่เดินมาแต่หน้าโรงเรียนแล้วกูอยู่ในโรงเรียนกระเทยอะไม่ไม่ชอบนะไม่ได้นะเออ
เออ
อ๋อ
มีชื่อต้องเรียกชื่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเรียกเขินฟ้าที่
ใช่
ใช่เพราะว่ากระเทยตอนนั้นก็ไม่ได้มีกระเทยคนเดียวมีกระเทยเป็น
ว่า หันกันหมดเลยแล้วพูดเดินมาหันกันหมดเลย
ร้อยเป็น
ก็คือขึ้นอยู่ที่สำเนียง
ใช่แต่เนี่ย
ใช่
ไม่ใช่น้ำ
อยู่ที่อยู่
น้ำ
เสียง
ที่อยู่
เสียง
คืออยู่ที่คนพูดด้วยแหละ
เออคนพูดความ
ใช่
ว่า
สนิท
ว่าใครพูด
แล้วก็เจตนาเขาป่ะเขินฟ้าเรียกว่าบอมอะไรอย่าง
ใช่ เออ
อ่าใช่
เงี้ยต่อไปเป็นช่วงคำถามจากทางบ้าน
แย่ เป็นอะไรตอนไหนอ่ะ
เออนั่นดิ
สมมติขึ้นมา
อ่ะเพราะว่าไอ้รู้บอกว่า
ทำไมผู้ชายจะต้องดูแข็งแกร่งตลอดเวลาถ้ามีลักษณะที่แบบว่าเล่นสนุกหน่อยต้องมองว่าเป็น แอล จี บี ที คิว
อืม
อ่ะไปเข้ามาเลยมึงดูคันปากมาก
เย้ ขอ
น่ากลัวมากอ่ะเอาจริง
อย่าแบบตัวใครพูด
มึงอ่ะ
มึงไงสัตว์
เอากูพูดเหรอ
อ่ะทำไมผู้ชายถึงต้องถูกมองว่าแข็งแกร่งตลอดเวลาถ้ามีลักษณะแบบว่า
บ้างไม่ได้หรอ
เออมึงมีบ้างไหม
โอ้ก็ประจำคือแบบว่า
เออ
แบบบางคนเพื่อนใหม่ๆ จะถามว่าเฮ้ย ตอนแรกกูนึกว่ามึงเป็นนะเนี่ย
อืม
แล้วคือแบบไอ้เหี้ยกูแม่งออกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เป็นเจ๊แต๋ว
อ่า
ใครว่าอะไรอ่ะ
พยูน
ไม่ได้ค่า
เมดิคา
คือเหี้ยตัวคือกูชอบจริตแนวแนวนี้อยู่แล้วคือแบบสนุก
อืมก็จะสนุกอ่า
เออ
อืม
เมาส์มันมัน
มันคุยได้ตลอดเวลา เป๊ะเวอร์กูชอบ
เออเลิศเลย
เออ
ประมาณนั้น
เริ่มละ
ก็เลยหยิบมาใช้
เพราะว่าไปเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ได้เป็นบุคลิกที่แบบว่าห้าวๆขนาดนั้นเออแต่ก็คือเป็นเพศสเตรทนะบอกไว้ก่อนเผื่อแบบมีใครมาจีบแล้วห้ามโสด
อืม
นะคะเออ
ด้วยความที่แต่ก่อนอ่ะ
อ่า
เราก็จะทำกิจกรรมด้วยกันใช่ไหมแก๊งสภา
อืม
อืม
อะไรพวกนั้นมันแบบผู้หญิงเกินครึ่งอะไรรอบนอกก็อาจจะมองว่าสปายอะเป็นเป็น
อ่า อ่าเพราะว่าอยู่ในแก๊งผู้หญิงด้วยอะไร
ไปไปด้วย
อืม
เงี้ยซึ่งจริงๆแล้วอ่ะการที่ผู้ชายหรือเพศที่เป็น masculine อ่ะเขามีลักษณะที่ออกแบบแบบเนี้ยไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องเป็น
เออ
แอล จี บี ที คิว เขาอาจจะเป็นผู้ชายที่ชื่นชอบในแนวนี้ก็ได้ซึ่งมันไม่มีเรื่องผิดเรื่องถูกมันอยู่ที่คนนั้นสะดวกแบบไหนอืม
อืมใช่
ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องไปจำกัดความหรอกต่อให้วันหนึ่งไปดันเป็นขึ้นมา
อืม
เออก็ไม่ผิด
ก็ไม่ได้แปลว่าที่ผ่านมาไปโกหกถูกปะ
ใช่
ใช่
เออก็ได้ก็ไม่จำเป็นต้องไปทักให้อึดอัดต้องไปพูดอะไรให้เขาแบบรู้สึกเสียความมั่นใจ
เออ อืม
เฮียบางทีก็ไม่ควรทักผู้ชายที่แบบนั้นหรือไม่ควรทักใครเลยว่าเป็นอะไรเป็น
อืมจริงๆ
ใช่
เพศแบบไหนเว้ย
มึงไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้ว่าเขาเป็นหรือไม่เป็น
จริง
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ถ้าสมมติเขาสะดวกใจที่จะบอกเขาบอกเอง
ถึงถึงเวลาที่จะ
เออ
อย่างน้อยเขาไม่ไปฆ่าก็โอเคแล้ว
บอกเดี๋ยวเขาบอกเอง
เออจบ
กูโกรธนะเนี่ย
เนี่ยโกรธโกรธเนี่ยก็ไม่ไป
มึงตัดเองนะ
ก็ประเด็นที่ทำให้เรามาคุยกันเรื่อง อี พี นี้ก็คือเรื่องที่ตอนนี้มันมีกระแสเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมซึ่งตอนนี้มันยังไม่เป็นเอกฉันท์ใช่ป่ะในไทย
อืม
มีพรบคู่ชีวิตที่มันยังมีเรื่องห้ามหลายอย่างใช่ไหม
อืม อืม มันต้องมีเป็นภรรยาสามีเท่านั้น
เออ
อืมใช่
เราก็เลยแบบอยากมาทำคลิปนี้กันเพราะว่า
เออ
ยังมีอยู่นะคะ แอล จี บี ที คิว ที่ต้องการความเท่าเทียมอะค่ะ
ใช่ก็ตอนนี้ยังยังไม่ได้รับความเท่าเทียมเท่าที่ควรจะได้รับใช่คือตอนนี้เราเรียกร้องมานานแล้วกฎหมายเท่าเทียมอย่างเงี้ยตอนนี้
อืม อืม อืม
อืม
ในโลกอ่ะมีประมาณสามสิบประเทศที่มีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว
แบบเท่าเทียมเลยปะ
เท่าเทียมเลยใช่ในเอเชียก็จะมีไต้หวันสหรัฐอเมริกาสวีเดนนอร์เวย์สวิตเซอร์แลนด์เยอะมากแสดงให้เห็นแล้วว่ามันสามารถทำได้
อืม อืมอืม อืมโดยที่การที่ทำได้มันไม่ได้เพิ่มข้อเสียด้วยซ้ำอะ
อืม
ใช่
ซึ่งการที่ไม่มีกฎหมายนั้นต่างหากที่ทำให้เกิดข้อเสียในสังคมเราอย่างเช่นสมมติว่าวันหนึ่งบอมแต่งงานกับคนไม่ไม่บอมมีแฟนอยู่คนหนึ่งยังแต่งงานไม่ได้ไงเออแล้วสมมติว่าทำงานมาด้วยกันเลยแต่ว่าคนคนนี้เขาดันแบบมีอุบัติเหตุสิ่งที่บอมสร้างกับเขามาบอมจะไม่ได้รับถ้าสมมติว่าเขาเสียชีวิตไปถูก
อืมฮึ เออ เออใช่ อืม
อืมถูก
ปะถ้าเขาไม่ได้เขียน
อ๋อ
ถูกต้อง
พินัยกรรมหรือเขียนอะไรไว้
แต่ถ้าแต่งงานจริงๆก็คือคู่สมรสต้องได้ถูกปะ
ใช่เหมือนแบบถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายคู่สมรสเขาก็จะได้อยู่แล้ว
ใช่
ได้อยู่แล้ว
การสมรสเท่าเทียมอ่ะถ้ามันมีนะเราจะได้สิทธิทุกอย่างเหมือนกับการแต่งงานชายหญิงตอนนี้ในประเทศไทยเลย
อืม อืมซึ่งกูคิดว่ามันไม่ได้ยากอะไรเลยก็แค่เปลี่ยนคำ
อืม
อืม
ว่าสามีภรรยาเป็นแบบคู่รักคู่ชีวิตแค่นั้นก็
ใช่เป็นเพศไหนก็ได้อะไร
จริง
จบแล้วมันไม่ได้มีอะไรยากเลยเว้ยวันหนึ่งแฟนมึงประสบอุบัติเหตุหนักมากแต่ว่ามึงไม่ได้มีใบสมรสอย่างเงี้ยมึงไม่สามารถเซ็นอะไรสักอย่างให้เขาเพื่อช่วยชีวิตเขาได้อะมันคือ
อืม ใช่
เออ
เรื่องที่ซีเรียสมากกว่ากันแค่ที่คนมาแต่งงานกันเว้ย
จริงถู
จริงมาก
ก
<laughs> ทำไมพวกมึงดูแบบอืมจริง
ไม่อ่ะมึงกูถามมึงโตไปอ่ะมึงวาด
อืม อืม
อืม
ความฝันในอนาคตยังไง
อย่างส่วนมากก็ต้องอยากมีครอบครัวถูกปะเออ
ถูกไหม
จริง
ใช่ไหมอยากมีครอบครัวที่เราสามารถดูแลได้ถูกไหม
เออ ถูกต้องตามกฎหมายด้วยเออมีสิทธิ์ในการดูแลเขา
ใช่ถ้าสมรสสมรสเท่าเทียมมันถูกกฎหมายอะทุกทุกอย่างที่เป็นสวัสดิการของรัฐการสมรสเนี่ยเราจะได้หมดเลยใช่ไหมมันจะเกิดความเท่าเทียมใน
สมรส อืม
อืม
สิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพที่เราควรจะได้รับ
ใช่มันไม่ได้มีอะไรยากเลยเว้ยการที่มีสมรสเท่าเทียมไม่ได้แปลว่าคู่ชายหญิงจะต้องไปสมรสกับเพศเดียวกันนะเว้ยคือมึงไม่ได้แต่งกับเพศเดียวกันก็ไม่เป็นไร <laughs> แล้วทำไมต้องมาห้ามให้คนอื่นเขาไม่แต่งกันหรืออะไรเงี้ย
ใช่ อืมใช่
ย้อนเหตุผลก็คือย้อนกลับไปดูขนบธรรมเนียมประเพณีไทยอันเป็นที่รักยิ่งของเราประเทศที่พัฒนาอะไรเขาเปลี่ยนกันหมดแล้ว
เออ ใช่ก็ไม่ได้อยากจะแบบมาว่าอะไรแบบบางเรื่องอะ
มันคือ fact
มันคือ fact อะ
จริง
มึงดูเก็บกดกว่าสองคนนี้
ประมาณนั้นก็คือก็เลยอยากจะมาพูดเรื่องนี้กันในคลิปนี้เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราเหมือนกันเพราะวันคุณคุณคนที่ดูอยู่อาจจะแบบต้องอยากมีครอบครัวนู่นนี่นั่น
อืม
อืม
เพื่อนพี่น้องอะไรเงี้ยก็คงไม่อยากให้คนที่แบบคุณรักต้องถูกแบบกีดกันจากบางอย่างที่มันไม่ยุติธรรม
ให้ทุกคนที่เห็นด้วยกับเรื่องนี้ออกมาเรียกร้องกันเยอะๆเนาะ
ใช่ก็แบบเวลาเขามีแคมเปญมีให้ร่วมลงลงลงชื่ออะไรก็พยายามติดตามข่าวสารอืม
ใช่ ตอนนี้มีอยู่ ตอนนี้มีให้ลงชื่อ
อืม
ใช่ตอนนี้คือวันที่ยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนสองพันยี่สิบเอ็ดหวังว่าถ้าตอนที่คลิปออกแล้วมันมีเหตุการณ์ที่เป็นข่าวดีอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะดีแต่ว่าถ้ากูคิดว่ามันก็คงได้ลงเหมือนเดิมแหละเพราะมันคงไม่มีอะไร
Yes อืม
อืม
เปลี่ยนแปลงเออถ้ามันเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่มเออแต่ว่าถ้าไม่เปลี่ยนแปลงก็ตามนี้แหละ ก็สรุปผลออกมาแล้วนะคะสำหรับเอ่อกฎหมายสมรสเท่าเทียม
ไม่ผ่านนะครับ
เดี๋ยวขึ้นอินเสิร์ตให้ว่าเขาแถลงออกมาว่ายังไง เอาจริงๆก็ไม่ได้ผิดจากที่คิดไว้หรอกแต่ จะช่วยผิดนิดนึงก็ได้นะ
อืม
ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะแบบ เฮ้อมันอีกยาวไกลกับ เนอะ
เอ่อ ก็ทนหน่อยเนาะ
<laughs> เราก็เรียกร้องกันต่อไปเรื่อยๆเพื่อความเท่าเทียมของทุกคนนะคะก็สู้กันต่อไปเฮ้กลับไปที่คลิปต่อ แล้วก็สุดท้ายก็สำหรับคนที่กำลังแบบรู้สึกอึดอัดหรือว่าแบบงงๆหรือว่ายังไม่ได้เปิดเผยกับคนรอบข้างอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือต้องอยู่กับตัวเองก่อน จากนั้นพอเรายอมรับตัวเองได้แล้ว เราก็จะสามารถมีสังคม
อืม
ที่มีความสุขที่ตอบโจทย์กับตัวเราเองได้เหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่การบอกให้เห็นแก่ตัวนะ แต่เป็นการบอกว่าให้คุณมองตัวเองก่อน เข้าใจตัวเองก่อน
อืม
ก่อนที่คุณจะออกไปสู่โลกภายนอก เพื่อเข้าใจโลกภายนอกเหมือน กัน
Self love ก่อน
Yes sir
คือสำหรับเราก็คือแบบทุกคนก็ไม่ต้องคิดมากถ้าแบบชอบอะไรอยากทำอะไรทำเลยเราทำดีเขาก็รักเราเราไม่ว่าเราจะเป็นเพศไหนชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรทำในสิ่งที่ชอบมีความสุขก็เพียงพอแล้วไม่ต้องไปสนใจใครและถ้าใครมาวุ่นวายกับชีวิตเรามีอยู่สองทางคือช่างแม่งกับฟาดเขาแต่ขอแนะนำว่าเราพยายามช่างแม่งไปก่อนใช่
ช่างแม่งดีกว่าอืมมันโอเคไว้ที่คนยังงงๆอยู่คนเรามันการที่จะเข้าใจคนอื่นอ่ะเป็นเรื่องยากใช่ป่ะแต่การที่จะเข้าใจตัวเองอ่ะแม่งยากกว่าไม่เป็นไรก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามกระบวนการของมันไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปกดดันตัวเองเมื่อวันพร้อมอ่ะมันก็จะพร้อมเองแล้วก็ก็เป็นตัวเองถ้าไม่ทำให้ใครเดือดร้อนไม่ได้ไปเบียดเบียนอะไรใครก็ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจคนอื่นก็อยู่ที่เราอืม
อืม
ปล่อยมันไป
อ่ะ
Let it go ใช่
Let it go ก็เป็นเอลซ่าไหมขึ้นด้วย
Let it go
ใช่
นะไป
ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป
Let it go Let it go สำหรับวันนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็ฝากทุกคนด้วยกับประเด็น แอล จี บี ที คิว ในประเทศไทยในตอนนี้ถ้าคุณคุณสนับสนุนเพศทางเลือกหรือความเท่าเทียมอ่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็มาเท่านี้ก่อน
ใช่ และถ้าคุณชอบคลิปนี้
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe
อ่า
โย
ให้กับช่องชวนชมด้วยนะคะ
และพวกคุณก็อย่าลืมมาแชร์ประสบการณ์ แอล จี บี ที ที่เคยเจอกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะครับผม
อืมหรือว่าอยากให้พวกเรามาชวนคุยกันเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยแล้วก็ฝากช่อง
เอสมิลเลอร์
อ่า
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็
อ่าไปทำอะไรไม่รู้ข้างหลัง
ชวนคุย อี พี สองก็ขอจบไปก่อนนะคะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ยเย้
ในคลิปเนี้ยที่พวกเราพูดกันก็เป็นแค่ opinion ของพวกเราไม่ได้แปลว่ามันจะถูกไม่ใช่บรรทัดฐานของสังคมเป็นแค่สิ่งที่เราคิดแล้วก็แค่อยากสนับสนุนว่าคนควรมีความเท่าเทียมก็แค่นั้นแหละ
ใช่
จบ
จบ เคยมีความแบบสงสัยลังเลอะไร
เคยมี
ก็กูไปบ้านบ่อย
ก็อาจจะ
อุ้ย
หยุดดูที่ซิกแพคผู้ชาย ถามไปโนนแล้ว มันก็บอกมันก็มองนะเว้ยมันก็ไอ้เหี้ยอยากได้แบบนี้
ไอ้กูก็ชอบกูเท่
มันดึงดูดไง
อ๋อกูแหละมันคือ beauty ไงที่เหมือนเราเสพ art เสพงานศิลป์ชอบแบบบางทีอยู่กับไอ้โน้ตมากๆแล้วชอบแบบ
ไม่มีไม่มี
อุ้ยทำไมไม่มีอ่ะนี่ไง
อย่าอย่าอย่า
โอ้ยหลังก็เขาทำอะไรกันไม่รู้อะค่ะ
สุดท้ายแล้วทำไมคะ Love has no gender has no boundary มันสามารถไปได้ไกลถึงไหนก็ได้ ถ้าใจเราจะรัก
นั่นก็คือความหมายของ LGBTQ+ นั่นเอง บ๊ายบาย
จบแล้วเหรอ
อีสัตว์ออกไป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 
มีแกงเออแบบชอบแบบมันน่ารักอะไม่รู้อะ
เปิดฟ้ากัดทุกอย่าง
เออ
กันอะไรนะถุงยาง
ทุกอย่างทุกอย่าง
อาจารย์ฟ้าที่หนูเป็นเกย์หนูเป็นกระเทยเย้
อย่างเวลาแบบว่าเพื่อน เพื่อนก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่ามาชอบกูด้วยประมาณนี้
โอ้ย
ใครชอบมึง
กูไม่ชอบมึงหรอก แล้ว LGBTQ นะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะชอบผู้หญิงผู้ชาย แต่ว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะชอบคุณเสมอไป
จริง
อ๋อใช่
ใช่ครับ
จริงมากสมมติถ้าเราบอกเพื่อนไปโอ๊ยอย่ามายุ่งกับกูกูเหรออะไรกูแบบกูแบบเดี๋ยวนะมึงขอโทษนะกูจะเอาไหมก่อน
ของกูเพิ่งมาตัวแบบตอนโตโตแล้วเนี่ยแหละก็เลยไม่ แต่ว่าถ้ามีคนพูดกับกูอย่างนี้ก็จะบอกว่ากูไม่ได้ชอบมึงค่ะ ขีดเส้นใต้ดอกจบ
แยก
จับมาออกตอนจบ